ครับ Happy Birthday นะครับน้องเจนแล้วก็โดมี่นะครับผมก็วันเกิดนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับผมตลอดทั้งปีเลยทำอะไรก็ขอให้สำเร็จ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 ปังๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะ Happy Birthday ครับ
Happy Birthday นะครับ มีความสุขมากๆ แข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะครับผม เป็นที่รักของทุกคน
Happy Birthday พี่โดมนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ ก็วันเกิดก็ขอให้มีความสุขคิดสิ่งใดก็สมหวังนะครับ ไว้มาเจอกันนะครับ
โอเค
ก็ Happy Birthday นะครับน้องเจนแล้วก็พี่โดมี่นะครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับในปีนี้ขอให้การงานเจริญก้าวหน้ามีเงินทองมากมายนะครับ เจอแต่คนที่รักเอ็นดูนะครับผมแล้วก็ขอให้โชคดีในทุกสิ่งอย่างนะครับผมแล้วก็ว่างๆมาเจอกันครับ
โอเค
ภูมิน่ารักอ่ะ
ขอบคุณ
พี่ภูมิน่ารัก
เขาบอกคุณชื่อภูมิน่ารักใช่ไหม
ใช่ อันนี้จริง เอ้ย อันนี้จริง ไม่ตลก อันนี้จริง เพราะเจอคนที่ภูมิน่ารักหลายคนละ เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ฝาก support ด้วย
หนูจะไม่โดนพี่ตกนะคะ หนูจะไม่โดนพี่ตก แต่อีไปแล้วข้างหลัง น่ารักอ่ะน่ารัก ขอเขียน IG ให้หน่อยค่ะ
ได้เลยครับ
อุ๊ย ทำไมอย่างนี้
ทำไมฮะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
มันมีผลต่อหัวใจเรานะ
ให้ยอดปังๆ KPI ถึง แล้วก็ได้เลื่อนขั้นเขามีเลื่อนขั้นใช่ไหม
มันมีเรื่องขั้น3 เดือนแรกต้องได้
มันจะถูกเอง
ขอให้ได้27
คนนี้ก็น่ารัก คนนี้ก็น่ารัก
น้ำก่อน
ก็น่ารักทั้งคู่แหละ
โอเคครับผม
บ๊ายบาย บ๊ายบาย